เรามาดูวิธีการแก้ไขไลน์ช้านะครับไลน์อืดไลน์ไม่เด้งนะครับ ก็อ้าวมันก็จะมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีของผมเนี่ยคือ เกี่ยวกับกรณีที่มีเพื่อนเยอะนะครับ เพื่อนเยอะแล้วก็ ไลน์เยอะกลุ่มเยอะนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ ไลน์ครับอืดแล้วก็ไม่ยอมเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมีวิธีนะครับว่าจะทำไงนะครับก็ เอ่อส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องล้าง cache ด้วยนะครับ ล้าง cache นะล้าง cache นะนะไม่ใช่ใช้ ไม่ใช่ล้างข้อมูลแอปนะล้าง cache นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็ล้าง cache แล้วก็พวกรูปภาพรูปวิดีโอนะครับ อันนั้นก็จะดึงนะครับ ดึงเหมือนกัน ก็ถ้าอันไหนที่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ให้ ลบออกบ้างนะครับ รูปภาพวิดีโอนะครับ ก็ทำให้เครื่องอืดไลน์อืดเหมือนกันนะครับ แอปก็จะอืดนะครับ แอป แอปที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าอันไหนไม่ได้ใช้เราก็ลบไปเลยนะครับ ก็ทำให้เครื่องอืดแล้วก็ไลน์ก็อืดด้วยนะครับ ก็ดึงไลน์นะครับ เรามาดูนะครับ กรณีของผมเนี่ยจะ ทำยังไงนะครับ อันเนี้ยเพื่อนมันเยอะไง เพื่อนมันเยอะ กลุ่มก็เยอะนะครับ แล้วเนี่ยถ้า เนี่ยอย่างเงี้ยเราอ่านไม่ไหวของผมใช้ไลน์ทำงานเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะมากเลย คือมันเด้งไม่ไหวอ่ะ เด้งขึ้นมาไม่ไหว เพราะมันเยอะจัดอ่ะ เรานะครับจะบอกเลยว่าเราต้องเปิดอ่านด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดอ่านนะมันเด้งขึ้นมาไม่ไหวเซิร์ฟเวอร์ของ ไลน์ นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเล็กนะครับ ไม่เหมือนกับ Facebook ถ้า Facebook เนี่ยคือว่าทำเซิร์ฟเวอร์มาโอ้โหใหญ่มากเลย เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง เข้าไปอ่านด้วยนะครับ เนี่ยถ้าไม่อ่านอ่ะใคร ไลน์มาก็ไม่เด้งขึ้นนะครับ คือมันเด้งไม่ไหวครับเซิร์ฟเวอร์มันเล็กนะครับ ถ้าเราเปิดอ่านพวกเนี้ยนะครับไล่เปิดอ่านเปิดอ่านดูนะครับ ทีนี้ เวลาใครไลน์มามันก็จะถึงจะเด้งนะครับ เนี่ยมันเยอะมากเลยของผม เพราะของผมเนี่ยจะใช้ไลน์ทำงานก็จะเพื่อนก็จะเยอะมาก เพื่อนเยอะกลุ่มเยอะ แล้วถ้ากลุ่มไหนนะครับที่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็เราก็ออกจากกลุ่มนะครับ อันนั้นก็จะเป็นวิธีที่ ช่วยให้ ไลน์นะครับไม่อืดนะครับ ถ้าเราออกจากกลุ่มนะครับ กลุ่ม ผมก็ต้อง ไล่เปิดอ่าน ลองเปิดอ่านเปิดอ่าน ถ้าไม่งั้นใครไลน์มาไม่เด้งแล้วครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ เนี่ยผมวันนี้ผมก็ต้องไล่เปิดอ่านให้หมด เปิดไม่อ่านแต่ว่าแค่ เข้าไปดูก็ได้ครับ คือว่าให้มัน แชทนะฮะให้มัน เป็นมีการเปิดอ่านไปแล้ว ครับ สวัสดีครับ